สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆชาวราศีธนูทุกคนทุกท่านสู่ Tarot Therapy by Tey ค่ะ วันนี้เรามาเช็คพลังงานภาพรวมของชาวราศีธนูกันนะคะ ในช่วงของเดือนมกราคม 2567 นะคะ ซึ่งก็เพิ่งจะมีเวลาได้มาทำคลิปให้กับชาวราศีธนูในวันนี้นะคะ ก็อาจจะล่าช้าไปบ้างต้องขออภัยชาวราศีธนูด้วยนะคะ เช่นเดิมนะคะ ในการแบ่งตารางราศีของช่องเราจะอ้างอิงตามศาสตร์ตะวันตกค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะ มันเป็นเพียงแค่พลังงานภาพรวมเท่านั้น อย่าลืมที่จะรับชมในการใช้วิจารณญาณกันด้วยนะคะ เรามาต่อกันนะคะในส่วนของการพยากรณ์นะคะ ในด้านของ การงานนะคะของชาวราศีธนูในเดือนนี้ค่ะ ไพ่ที่คุณได้นะคะ The Empress ค่ะ Three of Wheels แล้วก็ The High Priestess นะคะ เดือนนี้นะคะเป็นเดือนที่คุณจะมีแรงมีกำลังมีไฟมี passion ในการทำงานมากๆนะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้รับโอกาสสำคัญนะคะในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ มีการต่อยอดในเรื่องของ connection นะคะ ในเรื่องของความก้าวหน้าในด้านการงานเกิดขึ้นในเดือนนี้นะคะ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับการสนับสนุน support จากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ โดยเฉพาะจากเพศหญิงนะคะ ที่เขาเห็นในเรื่องของศักยภาพของตัวคุณนะคะ มีเกณฑ์ที่คุณจะมีรายรับมากกว่า1ทาง หรือยิ่งถ้าคุณออกสังคมนะคะ ออกงานพบปะผู้คนนะคะ meeting ต่างๆ สัมมนาต่างๆ ในเดือนนี้นะคะ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับข่าวดีในเรื่องของ connection ที่จะสัมพันธ์กับคุณในเรื่องของการงานหรือการ ได้รับรายได้เสริมเพิ่มเติมเข้ามาอีกนะคะ บางคนบางท่านนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้รับงานทำงานเสริมเข้ามานะคะ เป็นงานฟรีแลนซ์ต่างๆนะคะ มี connection ที่ดีมากๆ มีจังหวะโอกาสที่ดีในเดือนนี้ที่คุณจะมีหน้ามีตา มีชื่อเสียงนะคะ มากยิ่งขึ้นนะคะ เป็นช่วงเวลาของการกอบโกย connection นะคะ แล้วก็คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนในทางลับๆด้วยนะคะ อาจจะมีเรื่องของเส้นสายเข้ามาด้วยในช่วงเดือนนี้นะคะ ซึ่งก็จะส่งผลดีกับในเรื่องของหน้าที่การงานของคุณนั่นเอง มีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับโอกาสต่างๆที่ดีที่คุณคาดหวังรอคอยในเดือนนี้ ใครรอคอยในเรื่องอะไรอยู่นะคะ เกี่ยวกับการทำงาน มีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีในเดือนนี้อย่างแน่นอน เรามาดูกันต่อนะคะ ในส่วนของด้านการเงินของชาวราศีธนูกันไพ่ที่คุณได้ค่ะ Page of Wands นะคะ The Moon แล้วก็ The Emperor ค่ะ สำหรับเดือนนี้อย่างที่บอกไปว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับการช่วยเหลือนะคะ ได้รับ connection แล้วก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ต่อยอดในเรื่องของความสำเร็จด้านการงาน ซึ่งนำมา เกี่ยวกับการเงินที่ดีด้วยนะคะ มีโอกาสค่ะที่เดือนนี้นะคะ คุณจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับการเงินการกู้ยืมโบนัสเงินพิเศษต่างๆ เมื่อคุณมีช่องทางในการทำงานในการหารายได้เข้ามาเพิ่มขึ้น แน่นอนค่ะว่าการเงินของคุณก็จะมีหลั่งไหลเข้ามาเช่นกันนะคะ แล้วก็มาแบบไม่ขาดสายด้วยในเดือนนี้ ก็มีเกณฑ์ที่ชาวราศีธนูจะค่อนข้างกังวลในเรื่องของการเงินนะคะ เพราะว่าตัวคุณเองก็รู้ตัวดีว่าคุณเองก็มีค่าใช้จ่ายในการที่จะดูแลลูกน้องนะคะ หรือว่าบริวารของคุณในครอบครัวนะคะ มีค่าใช้จ่ายหลาย ๆ อย่างที่รอคุณอยู่ในเดือนนี้ แต่ตัวคุณเองก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินเสริม เงินพิเศษเข้ามารายได้เข้ามาเพิ่มเติมในเดือนนี้ เพราะฉะนั้นนะคะ คุณก็จะผ่านพ้นอุปสรรคความเครียดความทุกข์ใจความกังวลใจต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องการเงินไปได้อย่างราบรื่นในเดือนนี้ โดยเฉพาะหลังจากวันที่ 18 เป็นต้นไปนะคะ กลางเดือนเป็นต้นไป ชาวราศีธนูมีเกณฑ์ที่จะการเงินคล่องตัว แล้วก็เหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บมากยิ่งขึ้น แถมยังมีโอกาสที่คุณจะได้ส่งเงินนะคะไปให้ครอบครัวของคุณนะคะ คุณพ่อคุณแม่บุปการีของคุณด้วยนะคะ ในเดือนนี้มีเกณฑ์ที่คุณจะมีความมั่นคงนะคะ มั่งคั่งมากยิ่งขึ้นในเดือนมกราคมนี้นะคะ แล้วก็ส่งผลดีกับการเงินของคุณในระยะยาวด้วยเช่นกันนะคะ ก็เรียกว่ามีตังร่ำรวยกันเลยทีเดียว รับปีใหม่เลยนะคะสำหรับชาวราศีธนูในเดือนนี้ ถ้ากังวลอะไรอยู่ก็บอกเลยว่าไม่ต้องเครียดจนเกินไปนะคะ มีเกณฑ์ได้รับข่าวดีทางด้านการเงินแน่นอนนะคะเรามาดูกันต่อในส่วนของความรักกันบ้างนะคะไพ่ที่ชาวราศีธนูได้ในเดือนนี้ค่ะ Wheel of Fortune นะคะ Two of Wheels แล้วก็ Ace of Cups นะคะสำหรับคนโสดนะคะในช่วงเดือนนี้มีเกณฑ์ที่คุณจะได้บังเอิญพบเจอคนเก่าๆในชีวิตนะ มีเกณฑ์ที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนต่างๆ แล้วก็อาจจะมีการเฟดในการพูดคุยกันไปนะคะ ก่อนหน้านี้มีเกณฑ์ได้วนกลับมาสนทนากันนะคะ Happy New Year อะไรต่างๆนะคะ แล้วก็ทำให้ตัวคุณเนี่ยรู้สึกดีกับสิ่งเก่าๆ กับความสัมพันธ์เก่าๆ ไม่ว่ามันจะดีจะร้ายที่ผ่านมานะคะ ในตอนนี้ก็เหมือนว่าคุณจะปรับ balance ความรู้สึกได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ในความรู้สึกดีๆ ตรงนี้ไม่ได้หมายความว่าชาวราศีธนูจะต้องวนกลับไปสานสัมพันธ์นะ แต่หมายถึงว่าชาวราศีธนูมีเกณฑ์ที่จะรู้สึกให้อภัยแล้วก็รักตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นใน การกลับมาการได้พูดคุยพบเจอนะคะกับคนเก่าๆหรือมีการได้บังเอิญเจอกันนะคะก็มีเกณฑ์ที่ชาวราศีธนูจะปล่อยวางหรืออาจจะมีเกณฑ์ได้กลับไปพูดคุยสานสัมพันธ์กันจริงๆก็ได้แต่ว่ามันอยู่บนพื้นฐานของการรักตัวเองของชาวราศีธนูแล้วเพราะฉะนั้นในตอนนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นไม่ว่าชาวราศีธนูจะ ต้องการให้ความสัมพันธ์นี้นะคะ relationship นี้เป็นไปในรูปแบบไหนก็มีเกณฑ์ที่จะเป็นพลังงานดีๆให้กับชาวราศีธนูมีความสุขกับชีวิตมากยิ่งขึ้นนะคะบางคนบางท่านอาจจะมีเกณฑ์ได้เจอคนใหม่ๆด้วยในช่วงนี้นะคะพร้อมๆกับการที่กลับมาของคนเก่าๆนะคะพลังงานเก่าๆนะแต่ว่าอย่างที่บอกแหละว่าชาวราศีธนูเนี่ยรักตัวเองแล้วในตอนนี้นะคะคุณรู้คุณค่าของตัวคุณเองเพราะฉะนั้นคุณต้องการความสัมพันธ์ที่ดีที่ชัดเจนที่ดีกับความรู้สึกของคุณนะคะเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่นะคะก็จะมีเกณฑ์ที่จะหลุดลอยออกไปในเดือนนี้เช่นกันนะคะก็ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีนะคะก็เป็นช่วงเวลาของการคัดกรองคนในชีวิตนะคะอีกครั้งหนึ่งของชาวราศีธนูนะคะ ในส่วนของคนที่มีคู่นะคะความสัมพันธ์คบหากันมานะคะในช่วงเดือนนี้ค่ะมีเกณฑ์ที่คุณจะได้ใช้เวลาร่วมกันนะคะมีการประคับประคองความสัมพันธ์มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของสถานะความสัมพันธ์สู่อีก step หนึ่งอีกเลเวลหนึ่งที่เคยคุยกันมามีเกณฑ์พัฒนาเป็นแฟนเป็นคนรักกันในช่วงนี้สำหรับคนที่คบหากันมาเนิ่นนานก็อาจจะมีเกณฑ์ตกลงปรงใจกันในเรื่องของการมั่นหมายการทำพิธีการแต่งงานนะคะเกี่ยวกับศาสนาความเชื่อต่างๆนะคะผูกข้อไม้ข้อมือต่างๆนะคะก็ทำให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นนะคะแล้วก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีด้วยสำหรับความสัมพันธ์นี้นะคะแล้วก็เป็นการเริ่มต้นในส่วนของปีใหม่ที่ดีเช่นกันนะคะถือว่ามีข่าวดีมีข่าวมงคลกับชาวราศีธนูนะคะคนที่มีคู่นะคะ มาดูกันต่อในส่วนของสุขภาพของชาวราศีธนูในเดือนนี้นะคะไพ่ที่คุณได้ Nine of Swords แล้วก็ Six of Wands ค่ะในเดือนนี้ค่ะมีเกณฑ์ที่คุณจะเครียดนะคะนอนหลับยากนอนหลับไม่เพียงพอนะคะมีอาการฝันร้ายนะคะนอนหลับไม่สนิทนะคะบางคนบางท่านเนี่ยอาจจะเป็นผลพวงมาจากเรื่องการงานหรือการเงินนะคะคุณเครียดมากจนเกินไปเตยมองว่าคุณมีความเครียดที่สะสมมาเนิ่นนานแล้วนะคะในตรงนี้เนี่ยถึงแม้ว่าสถานการณ์การเงินการงานมันเริ่มดีขึ้นนะคะแต่คุณก็ยังคงรู้สึกกังวลใจกลัวว่า ในความ ทุกข์ใจนะคะเกี่ยวกับการงานการเงินที่เคยเกิดขึ้นในอดีตเนี่ยจะย้อนกลับมานะคะเหมือนเป็นความเคยชินกับคุณที่คุณจะต้องเครียดในเรื่องนี้นะคะในตรงนี้ขอให้คุณเชิดหน้าแล้วก็มองไปที่อนาคตของคุณนะคะมีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับข่าวดีที่คุณรอคอยเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นที่จะต้องคิดมากเครียดจนเกินไปไม่มีประโยชน์นะคะแล้วมันก็จะทำให้คุณเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะเจ็บป่วยอ่อนแอด้วยในเดือนนี้นะคะ positive กับชีวิตของตัวเองสักนิดหนึ่งในเดือนนี้นะคะ เรามาดูกันต่อในส่วนของวิธีการทำบุญเสริมดวงนะคะของชาวราศีธนูที่อยากจะแนะนำในเดือนนี้ค่ะไพ่ที่คุณได้ค่ะ The Magician แล้วก็ Two of Cups นะคะสำหรับเดือนนี้ค่ะใครที่อยากจะเสริมดวงชะตาของตัวคุณนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์ในเรื่องความรักนะคะเรื่องของการเจรจาพูดคุยนะคะโดยเฉพาะใครที่เป็นเซลล์นะคะจะต้องประสานงานพูดคุยกับคนรอบๆตัวนะคะมีการสื่อสารการค้าขายออนไลน์ตลอดเวลานะคะในช่วงเดือนนี้อยากให้ลองขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือหรือถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้แบบเฉพาะทางนะคะลองขอพรกับพญานาคดูก็ได้นะคะหรือใครไม่ใช่สายมูสายพญานาคนะคะก็จะสวดมนต์ไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ที่บ้านเน้นในเรื่องของการถวายน้ำนะคะการเปลี่ยนน้ำในทุกๆวันนะคะจะทำให้พลังงานของคุณดีขึ้นนะคะมีความเคลียร์มีความสดใสนะคะโพสิทีฟมากยิ่งขึ้นในเดือนนี้นะคะ เรามาดูกันต่อนะคะในส่วนของไพ่เทพคติที่อยากจะบอกกับชาวราศีธนูในเดือนนี้ค่ะไพ่ที่คุณได้ค่ะพระเพลิงค่ะการเปลี่ยนแปลงนะคะการแปลสภาพนะคะจากจุดหนึ่งไปสู่จุดหนึ่งของชีวิตนะคะการบูชาธรรมชาตินะคะจักรวาลนะพลังงานบริสุทธิ์ของพระเพลิงนะคะไฟ หรือพลังงานจากพระอาทิตย์นะคะจะช่วยทำให้ชาวราศีธนูมีพลังมี passion ในการใช้ชีวิตมากยิ่งขึ้นนะคะลองตื่นเช้ามาแล้วก็ไปออกกำลังกายนะคะหรือว่าจะนั่งสมาธินะคะแล้วก็ขอบคุณนะคะพลังงานจากพระอาทิตย์นะคะจากแหล่งพลังงานที่บริสุทธิ์ที่สุดนะคะคุณจะได้รับพลังงานนี้นะคะแล้วก็สามารถที่จะเผาในส่วนของความเนกาทีฟในตัวคุณพลังงานลบต่างๆในชีวิตของคุณได้นะคะก็ลองนำวิธีนี้ไปปรับใช้กันดูนะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับชาวราศีธนูนะคะ ก่อนที่จะจากกันไปค่ะเตยฝากกดไลค์กด Subscribe นะคะคอมเมนต์เป็นกำลังใจกับเตยด้วยเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ